คุณนะ สวัสดีครับ
อ้าวหนุ่ม ไปไหนมา
ผมแค่บังเอิญเดินผ่านมาแถวนี้ หิวพอดี
งั้นนั่งด้วยกันเลยจ้า
ขอบคุณครับ
ตามสบายมาเลยมา
ดูชีวิตดีๆ สบายดีไหมครับนะ
โอ้ยช่วงโควิดค้าขายค่อนข้างยาก คนเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรทีก็คิดมาก ของก็ดีแต่ขายไม่ดีก็ลำบาก หนุ่มพอรู้ไหมขายยังไงให้ได้มาก
นี่นะขายอะไร
พวกสมุนไพรหลายอย่าง สินค้าท้องถิ่นพวกของกินก็มีบ้าง
โอ้น้ารู้ไหมน้าแค่ต้องทำให้ถูกทาง ของที่น้าขายจะไปได้สู่โลกกว้าง
ว้าว ทำยังไงเริ่มตรงไหน
เดี๋ยวผมจะบอกมีหลายวิธีทำได้ไม่ยากหรอก เพิ่มมาตรฐานใหม่ให้ไปไกลถึงเมืองนอก รากเหง้าความเป็นไทยทั้งรักษาไว้ทั้งส่งออก อย่างซีพอตไง
คืออะไรฟังดูล้ำค่า
ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยยุคก้าวหน้า Cultural Product of Thailand ไงล่ะนะ
ซี พี โอ ที เฮ้ยคิดมาดี
ใช่ไหมล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังผลักดันซอฟต์พาวเวอร์
มันคืออะไรนะไม่เข้าใจอะไรเว่อร์เวอร์
คือเอาของดีๆ ของที่เรามีโกอินเตอร์ ให้ความเป็นไทยรู้ไปทั่วโลกเลยนะ เออ
อุ๊ย น่าสนใจ
ยังมีอะไรอีกเยอะมาก เสริมความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานราก ให้พี่น้องชาวไทยพึ่งตนเองได้ไม่ลำบาก สร้างการพัฒนาสร้างมูลค่าทุกภูมิภาค เพิ่มศักยภาพและขีดการแข่งขัน อย่างงานฝีมืองานหัตถกรรมสร้างสรรค์ เปลี่ยนของธรรมดาให้เป็นสินค้าแฟชั่น ของดีมีมากมายสร้างรายได้ได้ทั้งนั้น ยกสถานะอาชีพทั้งศาสตร์ศิลป์ สินค้าบริการวัฒนธรรมท้องถิ่น
ถ้าทำได้แบบนี้ชุมชนก็มีอันจะกิน
ใช่เลยครับนะ เพราะภูมิปัญญาคือทรัพย์สิน ยังมีอีกเป็นร้อยเป็นพันเรื่องให้เล่าขาน ทั้งแพทย์แผนไทยสมุนไพรและอาหาร แถมเรายังมีประเพณีเทศกาล
ยิ่งคิดยิ่งภูมิใจวัฒนธรรมไทยพื้นบ้าน
เศรษฐกิจวัฒนธรรมเป็นเรื่องใหม่ สานต่อสิ่งดีๆ สิ่งที่เรามีให้ยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องง่ายๆที่เพิ่มรายได้ให้คนไทย สืบสานรักษาต่อยอดคุณค่าให้ก้าวไกล
ว้าวสงสัยนะต้องไปศึกษาแล้วแบบนี้ จะฝึกวิชายุคใหม่ใช้เทคโนโลยี
สุดยอดเลยครับนะ ต้องบูรณาการทันที ทำได้แบบนี้วัฒนธรรมไทยไปไกลแน่นอน
ขอบใจนะหนุ่มที่หนุ่มช่วยมาชี้แนะ ได้ฟังแบบนี้นะก็หายกลุ้มไปเยอะแยะ
สังคมจะก้าวหน้าเพราะคนแบบน้าเนี่ยแหละ
แล้วนะจะกลับไปอัปเกรดร้านใหม่อย่าลืมมาแวะ
เศรษฐกิจวัฒนธรรมใหม่ ทำงาน ทำเงิน ทำดี เสริมคุณค่า พัฒนาสังคม ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงวัฒนธรรม